สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 289 Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะคะ
วันนี้เรามาไกลหน่อย
วันนี้เรามาเป็นคนกรุงสักหนึ่งวันเนาะ
เนี่ย ก็เพราะคุณลูกค้าคนนี้แหละเขาติดต่อไปเนี่ยเห็นไหม
ใช่แล้วคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่หมู่บ้านเต็มสิริพรีว่า
อืม
อยู่ที่ถนนประชาสำราญ แขวงหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้เราพามาชมบ้านนี่เลยก็คือ
นี่
อย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เลย
หลังนี้เลย
ใช่ ขนาด 50 ตารางวานะ
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนจะพาไปชมตัวบ้านนะคะ ด้านในเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูข้อดีของโครงการเต็มสิริพรีว่านี้ก่อน
อืม
ก็คืออันดับแรกเลยเนี่ย สีสันของบ้านเขาเนี่ยคือไม่ตกเทรนด์แน่นอน
ขาวแบบไม่ดูเลอะเทอะแบบ
คือ ใช่ คือเป็นสีที่มองแล้วสบายตานะคะ แล้วก็หมู่บ้านนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบ
อืม อือฮึ
เนาะ มีระบบรักษาความปลอดภัยดีมากด้านหน้าเนี่ยก็คือมีรปภ.เนี่ยเฝ้า
อืม
24 ชั่วโมงเลยนะคะ
อ่า
แล้วก็จะมีตามจุดต่างๆนะ จะมีกล้อง CCTV ด้วยนะคะแล้วก็ในโซนส่วนกลางของหมู่บ้านจะมีอะไรบ้าง
อ่า
ด้านข้างด้านนู้นนะ จะมีเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นสวนหย่อมสวนสาธารณะอะไรแบบเนี้ย
อ่า เข้ามานี่ไม่ได้เข้าง่ายๆนะประตูไม่ได้เปิดให้ง่ายๆนะรปภไม่ใช่ว่าจะเปิดเพราะรปภนอนหลับนอนหลับ
ใช่ ใช่แล้ว <laughs> คุณผู้ชมแปลงนี้นะคะ บอกเลยนะว่าอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากๆ เดินทางสะดวกด้วยนะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครนะ ตัวตลาดหนองจอกนะ ห้างสรรพสินค้าไม่ว่าจะเป็นโลตัส บิ๊กซี โรงพยาบาลนะ อยู่ห่างจากจุดนี้เนี่ยประมาณ 3-4 กิโลเท่านั้นเอง
อืม อืม
ออกไปก็คือโอ้โหจะเอาอะไรมีครบหมดทุกอย่างเลยนะคะ
อืม
แล้วที่นี่นะ ถ้าใครไม่มีรถส่วนตัว ก็สามารถมาอยู่ได้เพราะอะไรด้านหน้าหมู่บ้านเนี่ย
มีอะไร
มีรถสองแถวเนี่ยวิ่งตลอดเลย
อืม
แล้วรถสองแถวเนี่ยเขาก็จะไปจอดตรงตลาดท็อปก็คือท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะ ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นท่ารถตู้
อ่า
เป็นวินรถตู้นะคะ
อ่า
รถตู้ที่จะไปมีนบุรีหรือว่าไปไหนต่อไหนเนี่ยคือเดินทางสะดวกนะคุณผู้ชมไม่ต้องกังวล
อืม
ถ้าใครไม่มีรถยนต์ส่วนตัวก็สามารถมาอยู่ที่นี่ได้นะ
อ่า
อ่ะ เดี๋ยวนี่ให้ดูเบอร์ด้านนี้ก่อน อันนี้เป็นเบอร์เจ้าของ
อืม
คุณผู้ชมจะโทรไปตามเบอร์นี้ได้เลย
อ่า
หรือจะติดต่อผ่านทางเราก็ได้นะคะอ่ะแป้เดี๋ยวเราไปดูในด้านในของบ้านดีกว่าว่าเขา เดี๋ยวต้องบอกก่อนบ้านหลังนี้นะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีห้องครัวแล้วก็มีสวนที่เขาต่อเติมไว้ด้วย
อืม
ทางด้านหน้าบ้านที่เห็นอยู่นี้เลยเนาะ ก็จะมีเป็นโรงรถแล้วก็เป็นที่นั่งเล่นอยู่ทางฝั่งโน้น
อันนี้ต่อเติมไว้
ใช่แล้วก็
ถ้าไม่ต่อเติมเป็นยังไง
ถ้าไม่ต่อเติมก็จะอยู่เหมือนบ้านเพื่อนบ้านแบบนี้
อันนี้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วนะ
อ่า
ด้านหลังก็ต่อเติมไว้แล้วเหมือนกัน จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมด้านในพร้อมกันเลยค่ะ
อ่ะ ไป
อ่ะในโซนแรกที่เขาต่อเติมตรงนี้ก็คือจะเป็น
เป็นฟลอร์เป็นพื้นนั่งเล่น
ใช่เอาไว้นั่งพัก
อันนี้ก็ต่อเติมมานะ
เนาะก็คือเอาไว้รับลมเย็นๆหน้าบ้านนะคะนู่นแล้วก็อนุลงรถเนี่ยเติมหลังคาเห็นไหมต่อหลังคาเพิ่มออกมาอันเนี้ยจริงๆอ่ะมันจอดรถอ่ะคือถ้าถอยเข้าไปสุดอ่ะมันจอดได้2คันนะ 2คันแบบหน้าหลังนะไม่ใช่ 2คันคู่นะ
อืม อ่า อืม อือฮึ อืม ก่อนหน้านี้ก่อนที่ลูกค้าจะให้มารีวิวเขาถ่ายรูปมาให้ดูนะมันจะสดชื่นกว่านี้ต้นไม้ต้นอะไรอันนี้เขาไม่ได้อยู่นานแล้วนะ
ค่ะ ใช่แต่ว่าเขามาดูแลเนี่ยน่าจะประมาณเดือนละครั้งได้จากต่างจังหวัดก็ตีรถมาไกลอยู่นะคือไม่อยากให้มันแบบรกร้างไปมากกว่านี้เนาะ
มันก็เลย อืม อืม อืม
ก็บ้านหลังนี้นะคุณผู้ชมมีทั้งหมด3ห้องนอน
อ่า
นะคะแล้วก็มี2 ห้องน้ำ
ดูชั้นล่างก่อน แล้วมาดูชั้นล่างก่อน
นี่ อ่ะอันนี้จะเป็นห้องโถงกว้างๆ
กว้างๆเลยนะ
ก็คือถือว่ากว้างนะจริงๆใช่ตอนอันนี้จะเป็นที่วางโทรทัศน์ก็คือเป็นมุมนั่งเล่นมุมรับแขกได้นะคะ
อยู่ได้ครอบครัวนึงเลยอ่ะ อ่า แอร์นี่เอาไปไหม
แอร์ทั้งหลังให้หมดเลย
อ่า
นะคุณผู้ชม
ไม่เอาไม่เอาออกไปไหน
แอร์ไม่เอาแต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ส่วนตัวเนี่ยเอา
เป็นบางชิ้น
จะเอาออกใช่เอาออกแต่ว่าแอร์เนี่ยคือให้ติดบ้านไว้นะคะ
มา อ่า
นี่แล้วก็นอกจากมุมนั้นยังเป็นมุมโซนนั่งเล่นใช่ไหม
อืม
มุมนี้ก็ยังสามารถทำจริงๆอ่ะสามารถทำเป็นที่ นั่งทานข้าวได้
อืม
นะคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้คือเขาทานข้าวอยู่ในครัวนะคะ
อ่าเจ้าของคนเก่าเขาก็ทำแบบสไตล์ของเขาอะเนาะ
เขาจะบอกว่าเขาไม่ใช่แบบตกเขาไม่ได้เป็นคนแบบวัยรุ่นนะที่
เขาไม่มี
เขาจะได้แบบตกแต่งแนวแบบที่มันสวยงามอันนี้คือเขาอยู่จริงๆนะ
เขาไม่มีเวลาจะมาตกแต่งเพราะทำงานทุกวันนะ
ใช่ ใช่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูห้องน้ำด้านล่างก่อน
อ่าเป็นไงยังโอเคอยู่ไหม
ด้านล่าง ห้องน้ำโอเคเลยห้องน้ำเนี่ยเขาเนี่ยคือ
อ่า ปูกระเบื้อง
สีสันเนี่ย ใช่อันนี้คือไม่ได้ห้องน้ำเนี่ยคือเดิมๆมากับโครงการนะ
อ่า
ไม่ได้
ไม่ได้ตกแต่งไม่ได้ทำอะไร
ตกแต่งเพิ่มนะคะบ้านหลังนี้นะคุณผู้ชมหมายถึงโครงการนี้ข้อดีคือสีสันของบ้านเนี่ย
อืม อืม
เขาจะสีสันแบบมองไงก็ไม่เบื่อ
อ่า
นะเป็นสีสันคือโดดเด่นแต่มองแล้วไม่เบื่อไม่ได้แบบสีฉูดฉาดเนาะ
อ่า
อ่ะอันนี้จะเป็นในโซนของห้องครัว
อ่า
ห้องครัวอันเนี้ยคือมากับบ้านนะคะก็อาจจะเอาไว้จริงๆอ่ะมันไม่สามารถทำครัวได้หรอกเพราะว่า
อ่า อ่า
มันต้องต่อเติมอยู่แล้วนะคะ
แล้วเขาก็ต่อเติมไปแล้วด้วยอ่า
ใช่ อันนี้เขาต่อเติมไว้ด้านหลังแต่ทีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่ามันไม่มีคนอยู่
อืม
สภาพมันก็อันนี้คือเราแบบมาให้ดูแบบสดๆเลย
อ่า
อันนี้คือสภาพมันก็อาจจะดูแบบ นิดนึงเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่นะคะเขาก็จะกั้นนี่เห็นไหมเพื่อที่จะไม่ให้ไปรบกวนเพื่อนบ้านจะมีความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะ
อ่า อืม อืม ฝนตกคำว่ามีปัญหาไหมเวลาฝนตกมาไม่มีปัญหานะเพราะว่าเขามีรางรินและรางน้ำฝน่
ใช
จะไม่กระเด็นไปหาเพื่อนบ้าน
ใช่ หลังคานี่ต่อยื่นเพิ่มนะเพราะว่าโน่นถ้าเกิดไม่มีเพิ่มอ่ะก็คือจะล้นๆจริงๆด้านหลังเนี่ยมันก็จะแบบล้นๆไง
อ่า อ่า อ่า
นะคุณผู้ชมนี่ฝั่งนู้นก็คือทึบเลยเนาะ
อืม
เพราะว่าบ้านมันติดกันในกรุงเทพอ่ะเราต้องการความเป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เขาก็คือทำไว้หมดแล้วนะ
อืม อ่า อ่ะ
ห้องครัวนี่จริงๆอ่ะก็คือมันก็ไม่ได้ว่าแบบแคบนะ
อืม
เอาไว้ของเอาอะไรเงี้ยแต่อาหารนั่นเราออกไปทำข้างนอกอ่ะได้
อ่า
เนาะอ่ะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้น2
อืม
นี่ อ่ะคุณผู้ชมมัวแต่พาเดินดูบ้านลืมแจ้งราคา
อ่ะ
ราคาขายนะคะหลังนี้นะอยู่ที่ 3,200,000 บาท
อืม
แต่เจ้าของเขาบอกว่าเขาอยากขายจริงๆถ้าคุณผู้ชมสนใจจริงๆเนี่ยอยากจะต่อรองราคาเนี่ยคือคุยกันได้เลย
อืม โทรไปเลยโทรไปเลย
โทรไปเบอร์ที่ฟิล์มเมื่อสักครู่ที่ติดอยู่หน้าบ้านก็ได้หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกติดต่อผ่านทางเราก็ได้นะคะ
อื ม ถ้าใครซื้อไปเนี่ยมีคนเฒ่าคนแก่ก็มีเนี่ยไอ้บันไดเนี่ยมันไม่ได้ถือว่าชันมากนะคนเฒ่าคนแก่ขึ้นได้
เราก็ไม่ได้ว่าแคบนะกำลังดี
แล้วมี เนี่ยลูกกรงราวให้จับ
ใช่
อืม
เดี๋ยวเราดูห้องนอนใหญ่ก่อนอันนี้ห้องนอนใหญ่นะ เดี๋ยวเปิดม่านนิดนึง
อ่า
ห้องนอนใหญ่ก็คือใหญ่เลย
อืม
อันนี้จะเป็นด้านนอกนะคะก็คือจะเป็น
นี่ เอาไม่มีกุญแจเนาะ
ไม่มีกุญแจ
แต่มีที่ให้ออกไปนะ
ใช่นั่นถ้าเกิดยังไม่ได้ต่อเติมเนี่ยเขาก็จะเหมือนหลังนู้น
เหมือนหลังนู้นอ่ะ
ใช่ส่วนใหญ่เขาต้องต่อเติมเพิ่มอยู่แล้วนะคะ
อืม
นี่อ่ะก็ห้องนอนใหญ่นี่ก็จริงๆอ่ะอย่างเงี้ยเขากั้นไว้เป็นสองฝั่งอันนี้คือลูกชายนอนอีกฝั่งนึง
อ่ะ
ลูกชายยังไม่โตไงไม่สามารถแยกห้องได้ก็เอากั้นความเป็นส่วนตัวให้เขาอยู่ฝั่งนี้
อืม อ่า กว้างอ่ะประมาณ4เมตร50ยาวไปนู่นอ่ะประมาณ8เมตรได้
ก็คืออันนี้วางเตียงไว้ก็คือยังเหลือพื้นที่เยอะเลยนะ
อืมนี่
ถือว่ากว้างมากมันอยู่ที่การตกแต่งจริงๆแล้วคุณผู้ชมมันพื้นที่มันเนี่ยมันใหญ่อยู่แล้วแหละแต่อยู่ที่คุณผู้ชมจะดัดแปลงตกแต่งยังไง
อ่ะ อ่า อันนี้ถ้ามาโซนนี้ก็จะเป็นของลูกชายเขาเขาก็จะเอาตู้กั้นไว้เนาะ
ใช่แอร์
เอาไปเลยไม่ถอด
ให้นะคะเมื่อกี้ด้านล่างก็ลืมให้ดูแอร์ใหม่อยู่เลย
แอร์ใหม่แอร์ติดใหม่
ใช่ก็คือให้หมดแอร์เนี่ยเดี๋ยวนะ
มีแอร์3 ตัว
1ด้านล่าง1 2 3 4
สี่ตัวสี่อันนี้
4 ตัว
survey แล้วเอาไปแล้ว
อ๋
อ่า
อ3 3
อันนี้ห้องพระ
อันนี้ห้องพระ
เดี๋ยวดูไหนๆว่ามาแล้ว นี่เขาก็จะทำเป็นห้องพระ
ใช
แต่เมื่อก่อนก็เป็นห้องนอนนั่นแหละเพราะว่าเขาก็อยู่กันเป็นครอบครัวเล็กไงเขาก็ทำเป็นห้องพัก
่ ค่ะอันนี้อ๋อเขาเอาแอร์อันนี้คือไม่มีแอร์ลืม
อืม
อันนี้จะเป็นเดี๋ยวพิเศษนิดนึงห้องนอนนี้นะคะคุณผู้ชมจะเป็นห้องนอนเล็กนะ
อืม
จะบอกว่าเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมด เตียง โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า แอร์ อันนี้ก็คือให้ไปหมดนี่เลย
อ่า
ผ้าม่านอะไรเนี่ยคือไม่ได้เอาออกนะคะให้ไปหมดเลยอาจจะที่นอนเนี่ย
อ่า อืม
ในส่วนของที่นอนนี่เป็นที่นอนสปริงนะ
อ่า
ก็ถ้า คุณผู้ชมอยากได้นะ ก็คือเขาอาจจะแถมไปกับเตียงก็ได้
คุยกันเอาว่า
ต้องคุยกันเอา แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยเตียงนะ
ตกลงกัน
โต๊ะเครื่องแป้งตู้แอร์เนี่ยคือไม่ได้เอาออกเลยห้องนี้
อ่า
เนาะอ่ะ
ความสะดวกสบายของข้างบนก็ห้องน้ำห้องท่าอะไรเป็นไง
ห้องน้ำก็มีอยู่ด้านบน
นี่
อ่ะ อันนี้
ไฟมีอ่ะ ก็
ก็คือใช้งานได้ปกติแหละ
สีสันเหมือนกัน
ใช่ แต่รูปทรงมันจะไม่เหมือนกัน ด้านล่างมันจะยาว
อ่า อ่า
นะคะ นี่ห้องน้ำก็
ก็ปูกระเบื้องด้านข้างเต็มเนาะ
เดิมๆ โครงการนี้เนี่ยคือเขาทำออกมาได้ดีเลยนะ
อ่า
วัสดุที่เขาใช้เนี่ย แล้วดูอย่างพื้
เป็นไง เป็น
นด้านบน
กระเบื้องยาง
คือทำความสะอาดง่าย
เป็นลายไม้
กระเบื้องลายไม้
อืม
ด้านล่างจะเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่นะคะ
อืมเป็นแบบนี้หมดนะ
อันนี้คือ ใช่ทำความสะอาดง่าย
ข้างบนนะ อืม
เนาะ
อืม
ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยว
วันนี้
ไปดูด้านข้างบ้านมั่งดีกว่า
ว่าเป็นไงเนาะไป
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะ เขาจะปลูกต้นไม้ไว้เยอะมาก ก่อนหน้านี้เยอะกว่านี้
อืม อืมฮึ
แต่ไม่มีคนดูแลนะคะ ก็อาจจะมีตายไปบ้างเนาะ
อืม
แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้นะคะก็
อ่ะ
เขาจะต่อหลังคายื่นออกไป ตรงนี้เอาไว้ตากผ้า
อ่ะ
แล้วก็นี่มี
อืม
อะไร
ไหน
เนี่ย
แทงน้ำไง
แทงนำ
ไป้
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะ ที่เขายังไม่ได้ติดแทงน้ำเนี่ย
อ่า
มันจะมีปัญหาเรื่องน้ำด้านบน
อ่า
มันจะไม่ค่อยไหลนะคุณผู้ชมมันไม่แรง
อ่าเพราะว่าเราต้องติดปั๊มน้ำไงต้องมีแทงน้ำ
ใช่ อันนี้คือปั๊มน้ำอะไรเนี่ยให้หมดเลยนะ
เอาหมดเลย
ใช่ ระบบน้ำเนี่ยคือดีเลย ด้านบนเนี่ยน้ำแรงมากนะคะ
อ่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมที่สนใจจริงๆอ่ะต้องการเลยอ่ะอยากได้หลังเนี้ยของทั้งหมดเนี่ยเคลียร์ไหม
เคลียร์ให้
เอาอะไรที่ไม่ใช้ที่มันใช้ไม่ได้ออกให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือจะเคลียร์ให้โล่งๆ
อ่า
เป็นบ้านแบบเหมือนแบบให้คุณผู้ชมพร้อมเข้ามาอยู่ได้เลยไม่ต้องจัดการอะไรแล้วนะคะ
อ่าก็คือ อ๋อคุณผู้ชมก็จะอาจจะขนย้ายยากถ้าจะเคลียร์เองอะเนาะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวเรามาออกมาด้านนอกนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาย้ำเบอร์โทรให้อีกสักหนึ่งรอบนะคะ
อืม
คุณผู้ชมเดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ แปลงนี้นะ อย่างที่ฟิล์มแจ้งนะ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยตลาดนะคะ ห้างสรรพสินค้านะ ห่างจากจุดนี้เนี่ยก็ประมาณ 3 กิโลถึง 4 กิโลเท่านั้นเอง เดินทางสะดวก ห่างจากตัว อำเภอ ไม่ใช่ตัวอำเภอ ตัวมีนบุรี นะตัวมีนบุรีเนี่ยก็ประมาณ 20 กว่าโลนะคะแล้วก็อยู่ใกล้กับสุวรรณภูมินะประมาณ
อ่า อ่ะ
30 โลเนาะ
อืม
คุณผู้ชมแปลงนี้นะขนาด 50 ตารางวานะคะราคาอยู่ที่ 3,200,000 บาทถ้าคุณผู้ชมสนใจโทรติดต่อตามเบอร์นี้ได้เลย
ไป
นะจดถ้าจดไม่ทันจะติดต่อผ่านทางเราก็ได้เบอร์ 0805635394 หรือคุณผู้ชมจะลองนัดเข้ามาชมก่อนก็ได้แต่ถ้ามาแล้วเนี่ยคือเจ้าของเขาต้องแจ้งล่วงหน้านะคะเพราะว่าเขาอยู่ต่างจังหวัด
เอา อืม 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 อืม
เนาะเผื่อเขาจะต้องมาเปิดบ้านให้ชมนะ โอเคก็
อ่ะ มีที่ทิ้งขยะด้วยนะ
ใช่อันนี้เป็นส่วนของหมู่บ้านเขาก็จะมีรถมารับขยะอยู่แล้วเขาจะจ่ายส่วนกลางของหมู่บ้านเนี่ยก็ไม่กี่บาทต่อเดือน
อ่า อันนี้สำคัญเลยเรื่องขยะเออ
ใช่ นี่เราลืมแจ้งคุณผู้ชมอีกนิดนึงในหมู่บ้านนี้นะมีระบบรักษาความปลอดภัยดีมาก
อือฮึ
ด้านหน้าเนี่ยรปภ.เฝ้าเนี่ย24 ชั่วโมงเลย
ใครจะเข้ามาไม่ได้เข้าง่ายๆนะ
ใช่นะคะแล้วก็จะมีสนาม
อืม
เหมือนเป็นสวนหย่อม
อ่าไว้เดินเล่น
นะก็คือส่วนกลางเอาไว้เดินเล่นนะคะแล้วก็
ตอนเย็นนี่เต็มเลยใช่ไหม
ใช่คนเยอะมากแล้วก็ภายในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีร้านอาหารมีร้านข้าวอะไรคือมีอยู่บ้างนะคะก็เดี๋ยว
อืม
เราก็จะให้ชมบรรยากาศภายในหมู่บ้านละกันเนาะเดี๋ยวขึ้นภาพไว้ให้ชมว่าบรรยากาศด้านในหมู่บ้านเนี่ยเป็นยังไงนะคะโอเคฝากไว้ด้วยนะสำหรับแปลงนี้ถ้าใครสนใจก็โทรมาหาเราได้ที่เบอร์ 080-563-5394 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ